Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me.
โอ้โห สุดยอดที่สุด
เลิศมากดีมากคือเต้นได้แบบเป๊ะมากเลยวันนี้แขกรับเชิญของเรานี่คือปังปุยเย่มากนะคะขอต้อนรับคุณเอิร์ธและก็คุณแซนต้าค่ะ
ใช่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ดีเรียกว่า
เป็นดาวเต้นด้วยแบบเต้นเป๊ะมากคุณผู้ชมค่ะแบบ
ภาพ เป๊ะมาก
เนี่ยแบบเต้นไม่ทันเพราะเต้นแบบเป๊ะมากคู่
มั่วนะมั่วระดับหนึ่งนะเอาจริง
อุ้ยไม่มั่วอันนี้คือ
จริง
<laughs> มั่วระดับหนึ่ง
แบบไปเลยจริงๆวันนี้แขกรับเชิญของเราก็เป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งที่เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮามากเรียกว่าโลกออนไลน์ของเรานี่แบบ
อ่ะใช่ อือฮึ
อืม
ดังมากให้แนะนำตัวก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับกาสมนัทนามวิโรจน์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับแซนต้าพงศภัคอุดมโพธิ์ครับผม
อืม
นี่ก็คือคู่ที่4ของการเป็นคู่จิ้นที่แบบหวานฉ่ำละมุนลิ้นมาก
ว้าว
อืม
และบอกตรงว่าเมื่อกี้เต้นแบบปังปุริเยสืบไปมากๆนะน้องนะเพราะคุณมาฟิตเขาเป๊ะอยู่แล้วเห็นแบบเต้นแบบหวานฉ่ำอย่างเงี้ยได้ไปการแบบเรียนเต้นมาอย่างนี้ก่อนไหมคะหรือว่ายังไง
อืม
เคยประกวด To Be Number One ครับผมก็เป็นแบบรายการที่ต้องไปออกคอนเสิร์ตเต้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ เต้นอื มอ
ไปอืยู่
ม
ก็
บ้านอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับก็มีพื้นฐานมาระดับหนึ่งครับผม
อ่า ของเอิร์ธมันจะเป็น feel แบบว่าเออชอบเต้น cover อะไรอย่างเงี้ยตอนประมาณแบบช่วงมัธยมก็เลย
อ๋อ ค่ะ
อืม
แบบอ่ะมี skill ติดตัวมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่เป๊ะอยู่นะไม่ได้ว่ามี skill เยอะเลยเหมือนแบบ
ว้ายไม่ขนาดนั้น
เออ คนติดตามก็เป็นล้านป่ะเนอะอ้าวอีก
ใช่ หนูจ้างทั้งนั้นเลยเอาจริง
ปล่อยโป๊
หนูซื้อ
จ้างเหรอ
หนูซื้อหนูซื้อพอเราเล่นเราเล่นเราเล่น
จริงทั้งคู่ก็สนิทกันมากในระดับหนึ่งป่ะคะ
สนิทกันเหรอ
สนิท
ไม่ค่อยอ่ะ
ไม่สนิทกันแบบตั้งแต่ไหนแต่ไรคะตั้งแต่แรกเริ่ม
เริ่มมาจากที่น้องเขาเป็นแบบนักแสดงหน้าใหม่เด็กใหม่ในสังกัดแล้วเราก็เหมือนเห็นว่าแบบน้องดูมี
ครับผม
skill การเต้นนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบช่วงนั้นมี TikTok แล้วเราว่างสนิทเพราะคอนเทนต์ TikTok เลยนะเอาจริงๆพ
อืมอืมอืม
อืม
อ๋อ
อแบบได้มาเจอกันนั่นนี่มันก็เลยเหมือนเราก็ต้องแบบไปนั่นไปนี่กันบ่อยขึ้นแล้ว
แบบ อื
ใช่
ม
จนแบบเริ่มชินกันขึ้นก็
ครับผม
อืม
ตั้งแต่นั้นนะครับ
ไปไปมามาก็มาได้มาเล่นคู่กันใน
อ
ใช่
เรื่อง Seven Project ครับผมครับผม
ืม
เมื่อกี้ก็บอกตรงว่าได้นั่งดูนี่ตัวอย่าง
ตกใจ
ฉากที่อยู่ในที่อ่างอาบน้ำใช่ไหมคะ
ครับอ๋อเป็นซีน
เฮ้ย
ตัดจบไปแล้วเกือบจะจูบไปแล้วว่าอันนี้แบบเขินไหมตอนจูบกันอะ
อาบน้ำ
อ๋อ
ซีนนี้ยากไหมไม่
ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
เอ้ ย
อะไรยังไงไหนเล่าสิ
ก็มันก็ love scene ปกติอะฮะเออ
อุ้ยใช้คำว่าปกติ
เป็นมุมกล้องหรือเป็นจริงคะคุณพี่
นั้นมันไม่น่ามุม
จริง
ไม่
กล้องได้แล้วแหละ
น่าไม่น่ามุมกล้องแล้วแหละฮะ
มันไม่น่าได้แล้วอ่ะ
ก็มีตื่นเต้นนิดนึงฮะมีตื่นเต้นมีตื่นเต้นที่แบบเฮ้ยต้องจูบเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
แรกนี้
ถ้าเป็นซีนที่ยากเงี้ยคิดว่าซีนนี้ยากสุดไหมหรือมีอีก
มียากกว่านี้ครับมียากกว่านี้ใช่
มียากกว่านี้เนาะอันนี้ชิวๆอันนี้รู้สึกว่า
วินี่
ชิว
นี่
ชิวๆอ่ะ
ถือว่าชิวเพราะว่าเราถ่ายไม่กี่
อันนี้คือชิวๆอ่ะ
take เลยอันเนี้ยถ่าย take น้อยมาก
ใช่ครับผม
ก็ต้องมาถามเรื่องความรักมั่งแหละเอออยากรู้เลยเห็นแบบสาวหวานๆดูแบบ
อืม
ครับ
อย่างนี้จะชอบเป็นแบบสไตล์ไหน
จริงเมื่อก่อนก็คิดว่าแบบ
อ่าอ่า
อืมอืม
แบบชอบโตกว่าอะไรเงี้ยแต่พอลองมาแบบ
อ่าอ่าอ่า
ได้มาเจอเด็กบ่อยๆน้องเด็กกว่าอะไรเงี้ย
อุ้ย
ก็รู้สึกว่าสเปคเราอยู่กับที่แบบว่าเราอยู่กับใครแล้วเรามีความสุขตรงนั้นมากกว่าอะไร
อ๋อ
อืม
เงี้ยใครทำเรา happy ได้อะไรเงี้ยเราก็จะแบบเหมือนอินกับตรงนั้น
อืม
แปลว่าถ้าเด็กกว่าก็คือได้ยังแบบแบบเบาะเดือนหนึ่งก็คบได้
ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้เลย
อันนั้นอาจจะได้เลี้ยงเขาเลยอะ
อันนั้นน่ะ
เออ
อาจจะต้องเราเป็น
เราเป็นลูก
เองไง
ลูก
โอ้แล้วเลยโอ้หรือไม่ใช่
ก็รู้สึกว่าชอบคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเราเป็นตัวเองครับผมอืม
ทำไมมันเหมือนกันเลยอะสองคนนี้อะก็แค่แบบเอ
เนาะต้องคลิกกันแล้วสักอย่างเลยแล้วล่ะคุณขา
อ
เรารู้สึกว่าแบบอายุไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับเราก็รู้สึกว่าแค่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเป็นตัวเองได้มากที่สุดก็โอเค
เหมือน
เหมือน
แล้วครับผม
กัน
กันเลยมีในใจไหมคะตอนนี้
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
มีในใจ อุ้ยทางนี้นะคะเดี๋ยวทางนี้ต้องตอบแล้ว
ฮะ ยังไม่มีเหมือนกันนะฮะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
secret ไงคือแบบ
หลัง บ้านนี่ก็ตีกันแล้วนะ
ใช่เรื่องราวของซีรีส์เนี่ยเห็นแบบมีเพลงด้วยร้องด้วยกันเมื่อกี้เพิ่งเปิดดูเหมือนกันว่าเฮ้ยร้องเพราะนะ
ครับผม
ยากไหมร้อง
อื
ไอ้
เพลงเมาสิ
ม
มาช่วยโอเค
มีคนร้องเพลงเพี้ยนไหม
มีฮะมี
ใครคะ
ไม่มีไม่ร้องเพลง
มี
ไม่จริงไม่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 จริงแต่ว่าเราถนัดเต้นกว่า
<laughs> อ๋อไม่ได้เพี้ยนหรอกเขาก็แบบไอ้นี่ไงแบบเสียงไม่ถึงอะไรอย่างงี้
เราถนัดเต้นกว่า เออ ตอนนั้นยังไม่ถึงตอนนี้ไม่แน่อ่ะ
อ่ะโอเคเพิ่งรู้เช้าวันนั้นเลยว่าต้องอัดเพลง <laughs> ผมเพิ่งรู้เลยเพิ่งฟังทำนองเพลงเพิ่งอ่านเนื้อเพลงเลยเช้านั้นเลยฮะ
เพลงในรถ เออใช่จำได้
ก็แปลว่าอัดวันนี้คือแบบปังเลย
เขาก็แบบว่าทำได้หลายอย่างเนอะแสดงด้วยร้องเพลงก็ได้แล้วก็สามารถเป็นอะไรทดแทนซึ่งกันและกันได้
ใช่ อื
ใช่ป่ะ
ม
อ่ะเขินละเขินแล้ว
ก็หนุ่งก็หนิ่งอะเนาะ
เนอะ
เกิดขึ้นเลยยังไม่อะไรเลย
รู้สึกเรารู้สึกเลยอ่ะ
ตอนที่แบบเสนอว่าเดี๋ยวจะมีสองท่านนี้มานะคะเขาบอกว่าพอไปดูแบบกันพาคุยเขาก็หนุ่มก็หนิ่งอะเป็นแฟนกันหรือเปล่าหลายๆคนแบบอยาก
เออ
ก็สนิทกันเราสนิท
เอ
อืมสนิทกันครับ
กันจริง
อสนิทกัน
จะเป็นแฟนหรืออะไรก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าฮะเออ
นี่ดันละหนึ่ง
ตอบดีครับ
เอาดิ
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องในซีรีส์เนาะซันกับโอโซนนี่คือ character กับตัวจริงเนี่ยคือเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนคะ
เหมือนกันไหม
เริ่มจากซันก่อนเลยครับ
เอาจริงๆซันค่อนข้างเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้าง
เหมือนเวลาเขางอนอะจริงๆเหมือนเวลาเขางอนจะประมาณนั้นเหมือนจริงเหมือนมาก
ก็คือซันจะเป็นแบบคนขี้เก๊ก
อ๋อขี้เก๊ก
เวลาคิดอะไรก็จะเก็บไว้ในใจคนเดียวอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็เป็นคนชอบเก็บนะถ้ากับคนที่ไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อืม
ก็จะพูดมากกับเฉพาะคนที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แล้ว character ของคุณโอโซนล่ะคะ
โอโซนเหรอครับเขาจะมีความแบบเก็บกดเพิ่มเข้ามาคือหมายว่าคล้ายๆเอิร์ธในบางส่วนแต่ว่าไม่ทั้งหมดซะทีเดียวอะไรเงี้ยถ้าเป็นการแสดงออกเรื่องแบบความรักอะไรเงี้ยเออว่าคล้ายๆเอิร์ธนะแบบว่าค่อนข้างแบบตรงไปตรงมา
อืม ค่ะ อืม
อืม
ครับจะชัดเจน
ชัดเจนตรงไปมา
ชอบบอกชอบไม่ชอบบอกไม่ชอบ
ใช่
ใช่
เอาน่ารักอย่างเงี้ยแฟนคลับก็ต้องแบบนิดนึงแล้วล่ะเรื่องแฟนคลับ
เออแฟนคลับเป็นยังไงบ้างน่ารักไหมใจจอย
แสดงว่าแฟนคลับเยอะเยอะจริงๆเนอะ
ไม่แฟนคลับน่ารักมากคือแบบว่า
น่ารักครับผม
คือเวลาเราลง TikTok อะไรเงี้ยคือมันมีหลายหลายด้อมด้วยอะมีทั้งต่างชาติอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าลง TikTok คู่กันโอ้โห3-4 พันคอมเมนต์แบบเป็นปกติมากใน TikTok อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกแบบโหเยอะจังอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ครับ
แล้วแบบเราชอบอ่านนะเวลาเขาแบบคิดเห็นยังไงอะไรเงี้ย
อือหือ
อืม
แล้วมันรู้สึกว่าแบบ เรา happy ดีที่เขาแบบดูมีความสุขพิมพ์มาเราสัมผัสถึงความสุขเขาได้เลยอะ
happy ใช่
ว่าแบบเอ้ยเขาต้องแบบชอบอันนี้มากอะไรเงี้ยเรารู้สึก
อืม
อืม
ว่าเฮ้ยเราเป็นความสุขของเขาได้ก็โอเค
โหน่ารักเนอะแบบถ้าเราเป็นแฟนคลับเราก็คงแบบหลงรักอะเอาจริงๆเขาใส่ใจแฟนคลับเขาอ่านทุกคอมเมนต์เนอะอืม
มีทั้งแบบแปลออกบ้างแปลไม่ออกคืออย่างภาษาอังกฤษเราจะแปลออกแต่เริ่มภาษายากๆเราก็จะเริ่มแบบแปลไม่ออกละ
อ
ใช่
อะไรเงี้ยครับ
๋อแฟนคลับก็คือ support อะไรตลอดเลยไปไหน
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
มาไหนก็ดูแล
น่ารักมาก
น่ารัก
เป็น
มีแบบส่ง
น่ารักครับผม
food support อะไรเงี้ยตลอดน่ารักมาก
อ่า
เคย meeting ยังคะแบบ meet and greet กับแฟนคลับยัง
มี ของส่วนตัวเอิร์ธอะเคยแล้วแต่อย่างกับน้องอะไรเงี้ย
มันจะยังไม่เคยยังไม่เคย
ยังไม่เคยครับ
จะมีคู่กันบ้างไหมคะต้องมีแหละ
ครับผม
เออ
ต้องรอติดตามแล้วนะ
ใช่ฮะต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
อุ้ยสองคนนี้เคยแบบบอกอะไรซึ่งกันและกันบ้างยังคะแบบเคยบอกความในใจไหมว่าเรารู้สึกยังไงที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบพูดความในใจบ้างอยากจะฝากอะไรเรื่องที่ไม่เคยบอกเลยก็ได้
ก็เป็นห่วงตลอดอะไรอย่างงี้ก็อยากให้น้องไปแบบ
อื ม
ได้ดีแบบไปได้อีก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 อะไรเงี้ยดูว่าน้องมีความ
อืม
happy มีความสุขกับการทำงานจริงๆเนี่ยชอบเวลาเขาแบบดูมี passion กับอะไรบางอย่างแล้วเขาทำสำเร็จได้อะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาแบบ feedback ลงมาดีใจด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมีความสุขครับรู้สึกว่าอยากให้เขาแบบ
เราก็มีความ
keep going go on ต่อไปเรื่อยๆทำให้ได้ตามฝันสู้
โอ้ย
ไม่แล้วหน้าแดงทำไม
ๆฮะ
ใช่
ไม่หรอกำลังคิดตามไง
รู้สึก
อือฮึ
อ่ะทางนี้อยากบอกอะไรคุณเอิร์ธบ้าง
อ่าอ่า
อย่าคิดมากกับทุกเรื่องครับเออก็
เอ๊ะ
ปล่อยปล่อยวางไปบ้างอะไรที่แบบ
บอกตัวเองนะเนี่ย
อืม ครับผมก็เป็นห่วงอยู่ข้างๆเสมอครับผม
เอาจริงนะเขาแบบหวังดีซึ่งกันและกันนะรู้สึกเลยอะเวลาคุณเอิร์ธบอกคุณแซนต้าสายตาเขาเป็นประกายมากเขารู้สึกว่าเขาพูดมาจากใจจริงๆไม่ได้แบบว่าแค่มาต้องมาพูดว่าเป็นเพราะว่าเป็นรายการให้บอกอะเขารู้สึกออกมาจริงๆอะ
อืม แฟนๆเขาจะแบบติดตามผลงานต่างๆมีอะไรบ้างหรือว่าก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาไหมหรืออะไรยังไงฝากไว้ได้เลยค่ะ
อืม
ก็ฝากผลงานฮะซีรีส์กำลังฉายอยู่ตอนนี้
ใช่กำลัง
อ่
นะครับ
on air
ก็เป็นซีรีส์เรื่อง
า
Seven Project ครับผม on air ทาง
ค่ะ
ค่ะ
iQIYI ครับผม
ครับผม
อืม
ค่ะ
ทุกวัน
ทุกวันจันทร์ครับผมเวลา2 ทุ่มสำหรับ VIP ครับผม
ครับผมแล้วก็ส่วนสมาชิกทั่วไปเนี่ยก็สามารถดูได้วันอังคาร2ทุ่มนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้า on ไปแล้วจะ EP ไหนแต่ลองไปดูกันได้นะครับของเราเป็น EP แรกชื่อตอน
อืม ครับผม ใช่ครับ
Would You Be My Love ยังไงฝากติดตามกันได้นะครับ
ครับผม
IG Twitter แล้วก็ TikTok นะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการตุ๊ดเมาส์ชะนีมอยนะคะรายการที่จะพาทุกคนเมาส์สนั่นสั่นประสาทเห็นได้ว่าวันนี้แขกสองคนเนี่ยเขาตีกันตั้งแต่ในกล้องนอกกล้องแล้วตอนเย็นนอนก็สั่นประสาทจริงๆเทปหน้าอยากให้ใครมาแบบปังมากกว่านี้หรือว่าอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะเราจะดิวมาให้คุณได้แบบสนั่นสั่นประสาทปวดประสาทปวดจิตปวดกีนะคะลงเรื่องเกย์ดีกว่าเนาะเมื่อกี้ชินเปิดเต้นสุริสุดเดชต้องกลับไปนวดหน่อยละ
เออแล้วกลับไปนวดแล้วโอ
ครับ
ค่ะ
้ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะกล้อง
ไปใส่
พี่ไป เกาหลีก่อน
ไปทำอะไร
เต้น cover
อ๋อโชคดีค่ะ สวัสดีนะคะเดี๋ยวบริษัทในกล้องดูแลเองเนาะ
สวัสดีค่ะ ได้ นี่ประมาณแสนล้านกว่าบาทเธอจ่ายให้ฉันด้วยนะ
ในกล้องลาออกเลยก็ได้ไม่เป็นไร
งั้นไปเกาหลีด้วยกัน
เดี๋ยวไปเป็นลูกหาเขาสองคนดีกว่า
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครั
แบบขอแบบสักนิดนึงได้ไหมแบบขอ feel หวานๆแบบมองหน้ากันแล้วขอให้แบบแฟนคลับ
ได้ไหมฮะได้ฮะ
ได้กรี๊ด
ได้
ได้แบบกรี๊ดนิดนึง
ก็ ออกกำลังกายบ้าง
โอเค
ช่วงนี้ ไม่ต้องไปกลัวแก้มเยอะเอ้ย
ไม่ได้กลัวอยากมีแก้ม
ไม่ต้องกลัวแก้มตอบอะไรอย่างนี้
อ๋อ โอเค
ก็ออกกำลังกายบ้างเป็นห่วง
จะกินเยอะกว่าเดิมแล้วไม่ออกกำลังกาย
ไม่ได้
ได้
ต้องออกกำลังกาย
โอเค ครับ
ได้เหรอ ครับผม
น่ารักเลยยิ้มหวานฉ่ำอ่ะ